มาแล้วสวัสดีครับนะฮะมาถึงบทที่ 7 แล้วนะฮะก็คือเราจะให้ชื่อบทนี้เขาเรียกว่าพลังกายนะฮะเพราะพลังกายเนี่ยสำคัญมากๆต่อการที่จะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนมั่งคั่งครับนะฮะ เอาล่ะครับทำไมต้องสร้างพลังกายครับนี่ฮะเริ่มต้น wealthy ด้วย healthy ครับเริ่มต้นความมั่งคั่งด้วยสุขภาพที่แข็งแรงฮะนะสุขภาพนั้นสำคัญกว่าเงินทองครับพูดตรงๆนะครับ คนที่มีอายุหลายคนฮะจะเริ่มเห็นนะครับสภาพนี้นะครับนะว่าโอ้ยมีเงินมีทองแล้วต้องปวดเข่าต้องเป็นนั่นเป็นนี่มันสุดแสนจะทรมานนะครับ แต่จะดีกว่าไหมครับว่า ถ้ามันดีทั้งสองอย่างครับถ้ามีเงินด้วยนะครับสุขภาพดีด้วยนะครับดูแลมันวันนี้เลยครับนะต่อไปฮะ มันมีผลต่อการส่งกำลังจิตในการสร้างแรงดึงดูดที่จะสร้างแรงดึงดูดความสำเร็จเข้ามาหาคุณครับถ้าคุณสุขภาพแข็งแรงครับนะฮะเขาเรียกว่ากำลังจิตของคุณเนี่ยก็จะแข็งแรงด้วยเช่นกันนะครับ brain wave หรือคลื่นสมองก็จะแข็งแรงและดึงดูดคนที่คล้ายๆกันเข้ามาหาคุณเช่นกันนะครับดังนั้นนะครับสำคัญมากเอาละครับ สร้างวิธีคิดนะครับสร้างกำลังกายครับนะฮะ แน่นอนครับบางคนออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับก็ยอดเยี่ยมครับถือว่าคุณเนี่ยสุดยอดมากๆแต่ถ้าเกิดบางคนนะฮะที่ไม่ได้ออกกำลังกายครับ ผมก็จะบอกว่าครับถ้าคุณเรียนรู้ถึงบทนี้เนี่ยนะครับนะตั้งแต่บทที่1ยันบทที่7เนี่ยนะครับสำคัญทุกบทครับและบทนี้นะฮะ คุณก็จะต้องสร้างเป้าหมายที่ท้าทายเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเขาเรียกความมั่งคั่งนะความร่ำรวยความสำเร็จนะในเรื่องของการสร้างกำลังกายก็ต้องมีเป้าหมายที่ท้าทายครับ คุณต้องเห็นนะครับคุณลองคิดมันออกมาว่าเป้าหมายที่ท้าทายนั้นคืออะไรนะครับมีหุ่นที่สวยงามมีกล้ามเป็นมัดๆแล้วแต่มีซิกแพคอะไรก็ว่าไปนะฮะต่อไปฮะหาเหตุผลให้มากเพื่อที่จะออกกำลังกายหรือปฏิบัติตนให้ดีนะเพื่อสร้างกำลังกายที่ดีฮะหาเหตุผลมาชั่งมันเยอะๆนะทำไมต้องทำทำไมต้องทำ1 2 3หาเหตุผลมาชั่งให้หนักให้หนักให้หนักครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายนะครับการหาเหตุผลเนี่ยสำคัญมากนะฮะนอกจากจะหาเหตุผลแล้วนะครับก็คือคุณจะต้องหาด้วยครับว่าอะไรที่คุณไม่สามารถรับได้อะไรคือหายนะของการไม่ออกกำลังกายหรือไม่สร้างกำลังกายของคุณนะครับแน่นอนครับทุกคนไม่อยากยากจนใช่ไหมฮะ คำว่ายากจนในที่นี้ก็แปลว่าเวลาคุณทำงานมานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคุณก็ต้องเอาเงินไปโยนให้กับโรงพยาบาลหมดนะครับเพื่อรักษาตัวคุณนั่นแหละครับถึงยากจนคุณก็ต้องหาเหตุผลตรงนี้ด้วยว่าทำไมคุณต้องออกกำลังกายหรือสร้างกำลังกายครับต่อไปฮะ สร้าง action plan นะ ออกกำลังกายนะครับแรกๆเนี่ยนะครับเราคงต้องสร้าง action plan ในแต่ละ วันนะฮะ ในแต่ละสัปดาห์ เอาช่วงไหนนะครับนะฮะ เอาล่ะครับมันจะดีแค่ไหนครับเห็นไหมฮะ นึกถึงว่าคุณมีสุขภาพที่แข็งแรงนะฮะ freedom มันเกิดขึ้นจริงๆเราออกไปใช้ชีวิตกันแบบนี้นะครับออกไปปั่นจักรยานออกไปเที่ยวนะใช้ชีวิตตามไลฟ์สไตล์ของคุณครับ สิ่งที่เรียบง่ายฮะที่ควรทำทุกวันนี่ฮะ ทุกคนเห็นอยู่แล้วครับมันง่ายมากครับน้ำอาหารอากาศอารมณ์ออกกำลังกายนะครับโอเคไหม น้ำก่อนนะฮะสำคัญฮะ คนเราเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำนะฮะ70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในร่างกายนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าเราประกอบไปด้วยเนื้อด้วยหนังก็จริงฮะแต่ว่า 70% นะอย่างน้อยครับนะของเราเนี่ยคือน้ำนะฮะเพราะฉะนั้นครับคุณต้องดูแลมันให้ดีนะครับ เอาละครับอย่างที่ผมบอกครับ 70% ของร่างกายคือน้ำเลือดก็คือน้ำครับนะฮะและน้ำยังช่วยล้างพิษได้ด้วยนะครับนะฮะจริงๆยังช่วยบำบัดได้หลายเรื่องด้วยนะฮะปรับสมดุลให้กับร่างกายนะฮะ สวดมนต์นะครับพูดเรื่องดีๆนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยพูดถึงการสวดมนต์กับพูดเรื่องดีๆเนี่ยคือผมกำลังบอกว่าเนี่ยน้ำเนี่ยนะครับทำไมถึงผมถึงบอกเรื่องสวดมนต์เพราะการสวดมนต์เนี่ยทำให้สร้าง vibration ที่ดีนะครับพูดเรื่องดีๆก็สร้างแรงสั่นสะเทือนที่ดีเพราะฉะนั้น น้ำหรือเลือดในร่างกายของคุณก็จะดีไปด้วยครับ และนี่คือครับของจริงอยากให้ท่านดูครับการทดลองครับนะฮะของดร.มาซารุ อิโมโตะนะครับผู้เชี่ยวชาญทางเรื่องน้ำนะครับเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับโอ้โหซึ่งผลงานของเขาเนี่ยนะครับเป็นที่ฮือฮามากนะฮะ เขาได้ทดลองอย่างนี้ครับว่านะครับเขาใส่นะครับข้าวที่หุงแล้วนะครับนะลงไปใน2กระปุกนะแล้วก็เทน้ำลงไปนะครับนะพอเทน้ำลงไปปุ๊บเนี่ยกระปุกซ้ายที่คุณเห็นเนี่ยจะเขียนว่า I love you แล้วก็พูดกับ I love you ทุกวันมีคนพูดทุกวัน30วันนะครับส่วนทางขวา I hate you I hate you I hate you คุณดูครับมันเกิดอะไรขึ้นฮะดูนะฮะทางซ้ายเนี่ยโอ้โหน้ำยังโอเคอยู่แต่ทางขวานี่ดำปึ๊ดเลยนะฮะเรามาดูกันครับว่านะฮะ ไอ้ที่คุณเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นเหมือนเกล็ดนะฮะเขาเอามาทำการทำให้จุดเยือกแข็งนะแล้วมันเป็นเกล็ดน้ำแล้วเขาก็มาขยายนะครับให้เห็นว่านะครับ ในโมเลกุลของน้ำเนี่ย เมื่อนะครับยังไม่สวดมนต์มันเละเทะแค่ไหนฮะแต่หลังจากการสวดมนต์แล้วครับคุณดูฮะโอ้โหมันจะงดงามมาก นะครับผมกำลังบอกว่าวันนี้เนี่ยทั้งน้ำที่คุณดื่มเข้าไปแล้วก็เลือดที่คุณมีอยู่ในตัวกว่า 70% เนี่ยถ้าคุณดูแลมันให้ดีครับมันจะสวยงามมันจะ work อย่างนี้เลยครับนะร่างกายคุณก็จะเปล่งปลั่งเปล่งปลั่งเปล่งปลั่งนะฮะ เอาละนะครับสิ่งที่ผมจะแนะนำนะครับก็ลองดูครับนะฮะสุขภาพจะดีขึ้นนะฮะตอนเช้านะครับดื่มน้ำนะครับ 2-5 แก้วก่อนเลยนะครับกระดกเลยฮะนะเป็นการนี่ครับดีท็อกซ์นะฮะเป็นการล้างพิษออกไปนะครับเขาเรียกว่าเลือดคุณก็จะดีขึ้นนะเพราะว่าในระหว่างที่คุณเนี่ยนะครับนอนหลับมันมีการซ่อมแซมมันต้องการน้ำเข้าไปช่วยนะครับในการที่จะดีท็อกซ์สารต่างๆที่ไม่ใช้แล้วหรือว่าเขาเรียกว่าของเสียในร่างกายออกมานะครับระหว่างวันครับค่อยๆดื่มครับ ให้ค่อยๆซึมไปนะครับนะฮะให้มันค่อยๆซึมไปใช้นะครับอย่าดื่มบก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 เลยนะฮะก็ผมมองว่า8แก้วก็น้อยไปนะครับอาจจะสัก1ถึง2ลิตรถึง3ลิตรด้วยซ้ำไปยังได้นะครับแต่ค่อยๆดื่มนะครับนะฮะไม่งั้นไตคุณทำงานหนักครับต่อไปครับสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อสร้าง good vibration ก็คือแรงสั่นสะเทือนที่ดีครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับนะต่อไปฮะ คือคุณชี้วัดด้วยขวดน้ำของคุณว่าวันนั้นนะคุณกินน้ำคุณดื่มน้ำเนี่ย ไปเท่าไหร่นะครับมันบางทีมันต้องมีตัวชี้วัดไงฮะ คุณเชื่อไหมครับนะฮะหลายๆคนเนี่ยนะครับปวดหัวนะฮะหลายคนเนี่ยส้นเท้าแตกนะฮะดื่มน้ำเนี่ยดีขึ้นเลยครับทุกอย่างครับ แค่นั้นเองครับนะฮะเพราะว่าคนที่ปวดหัวเนี่ยบางทีเลือดมันไม่ไหลเวียนไงฮะมันปวดหัวมันเหนื่อยไงฮะนะฮะหรือตอนบ่ายๆเนี่ยก็จะรู้สึกง่วงนอนนะครับแล้วก็ไปทานกาแฟกัน แล้วไปทานแล้วมันก็ไม่หายอ่ะมันก็ไม่หายง่วงนะฮะแต่ดื่มน้ำกลับดีขึ้นครับลองดูสิครับนะฮะทำให้คุณมี positive thinking ที่ดีขึ้นทำให้คุณเนี่ยความคิดคุณไหล flow มากขึ้นครับ เอาละฮะเรามาถึงอาหารกันโอ้อย่างที่รู้อยู่แล้วครับทุกคนต้องรับประทานอาหาร5หมู่ครบถ้วนแต่ถามคือครบถ้วนไหมฮะ <laughs> นะถ้าไม่ครบก็ลองไปหาพวกอาหารเสริมทานแล้วกันนะครับนะก็เป็นพวกเกลือแร่วิตามินเพราะว่าสิ่งที่เรารับกันมากอยู่แล้วก็คือคาร์โบไฮเดรตนะครับในรูปแบบของข้าวน้ำตาลต่างๆนะครับแต่สิ่งที่เราขาดก็คือ เกลือแร่กับวิตามินนะฮะที่เราขาดกัน สารต้านอนุมูลอิสระครับนะฮะคือสิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่คุณได้ยินนะครับมามากฮะ แต่ผมก็จะบอกสั้นๆครับง่ายๆก็คือว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันก็เหมือนเกราะป้องกันตัวคุณครับนะฮะเอาพระเอกหนังมาเลยนะฮะเป็นเกราะป้องกันตัวนะครับนะฮะเวลาคุณโดนสารพิษเข้ามาทำร้ายที่เซลล์คุณครับสารต้านอนุมูลอิสระเขาจะทำการช่วยปกป้องนะครับแต่การปกป้องนั้นมันก็ต้องมีการถูกใช้ไปถ้ารับประทานไม่พอฮะ มันก็จะทำให้เซลล์เรากลายเป็นมะเร็งนะครับคือกลายพันธุ์หรือเป็นโรคเรื้อรังได้นะครับ เอาล่ะนะครับสิ่งที่ควรลดครับลดหวานลดมันครับลดทันทีฮะ เราติดหวานติดมันครับนะฮะมันอาจจะอร่อยจริงครับผมก็ว่ามันอร่อยครับแต่ในระยะยาวไม่ work ครับผมนะฮะ ลดรสชาติลงฮะรสชาติที่ในที่นี้ก็หมายถึงรสชาติที่จัดนะฮะอย่างเช่นกินเผ็ดเยอะกินเปรี้ยวเยอะกินเค็มเยอะสิ่งเหล่านี้มีผลต่อไตคุณทั้งนั้นนะคุณต้องนึกถึงตอนคุณป่วยในระยะที่เป็นเขาเรียกว่าปลายช่วงปลายชีวิตนะฮะก่อน go inter เนี่ยนะครับคุณจะต้องกินยาคุณจะต้องป่วยตรงนั้นนะไตคุณเนี่ยจะทำงานหนักมากขึ้นนะครับคุณก็ต้อง ให้ไตคุณทำงานน้อยลงฮะ เชื่อผมนะครับว่านะค่อยๆลดฮะแรกๆมันจะคิดตะขวกฉันอยากจะกินกาฉันต้องกินอะไรจืดลงนะฮะแต่นะครับค่อยๆนะครับค่อยๆลดลงเดี๋ยวคุณก็จะชินเองครับนะฮะต่อไปฮะนั่งสมาธิลดความอยากครับ การนั่งสมาธิหรือการทำสมาธิก็ได้ครับในรูปแบบที่คุณทำฮะยังไงก็ได้ครับ ในระยะเวลาระดับหนึ่งเนี่ยนะฮะถึง5นาทีต่อครั้งหรือ10นาทีต่อครั้งหรือ1ชั่วโมง2ชั่วโมงมันลดความอยากครับ นะฮะมันลดความอยากลงมันจะหิวน้อยลงนะครับเพราะว่ามันเครียดน้อยลงด้วยไงใช่ไหมนะครับต่อไปฮะเครียดแล้วก็ควบคุมจิตใจกินช้าๆนะฮะกินช้าๆคนนะฮะหลายๆคนเนี่ยเครียดแล้วก็กินใช่ไหมนะแล้วกินเร็วด้วยนะครับแล้วกินแล้วนะเคี้ยวก็ไม่ละเอียดนะครับก็ค่อยๆกินช้าๆนะครับกินช้าๆควบคุมดูตัวเองไปเรื่อยๆนะฮะดูตัวเองไปได้ขอเคี้ยวช้าๆละเอียดละเอียดนะฮะเป็นการช่วยทำให้คุณเนี่ยนะครับกินได้น้อยลงนะครับ เอาล่ะครับ สิ่ง ที่นำสารต้านอนุมูลอิสระไปใช้ฮะนะลองมาดูกันนะมันคืออะไรบ้าง <laughs> มันก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวคุณเลยฮะหรือตัวคุณเองเลยก็คือการหายใจนะครับก็คือใช้แล้วครับก็เอาไปใช้ในการหายใจมันก็เหมือนรถนะครับนะฮะอาหารครับเอาไปย่อยนะครับเวลาย่อยปุ๊บร่างกายคุณก็เอาสารต้านอนุมูลอิสระไปใช้ครับนะฮะเพราะว่ามันต้องไปปรับสมดุลเพราะเหมือนเราใช้รถนะครับมันมีเขาเรียกว่าไอเสียทุกครั้งที่คุณใช้ร่างกายเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าสารอนุมูลอิสระออกมามันก็ส่งร่างกายมันก็ต้องส่งสารต้านอนุมูลอิสระไปช่วยนะครับในการปรับสมดุลร่างกายนะครับอากาศไม่ดีนะครับนะฮะยิ่งเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยนะครับไม่ควรเลยนะครับนะฮะต่อไปฮะเครียดเนี่ยนะฮะหลายๆคนเนี่ย ไม่เคยจัดการความเครียดครับนะฮะต้องบอกแล้วครับว่าวันนี้ถ้าคุณนะครับผ่านมาถึงบทที่7เนี้ยนะครับคุณได้เทคนิคไปเยอะมากเลยนะครับผมการันตีถ้าคุณทำได้นะฮะ <laughs> การันตีฮะความเครียดจะลดลงกว่า 50% เลยครับ ออกกำลังกายครับนะออกกำลังกายทำให้คุณเนี่ยเอาจิตใจคุณเนี่ยไปสนใจกับเรื่องกายนะครับสั่งแล้วก็ยังหลั่งสารเอนโดรฟินสารแห่งความสุขครับมันสุดยอดมากนะฮะ ต่อไปครับอากาศนะฮะ เห็นภาพแล้วก็รู้สึกสดชื่นเนาะไปนอนสูดอากาศอย่างนี้บ้างนะครับนะก็ง่ายๆครับพยายามอยู่ในที่อากาศถ่ายเทดีๆนะครับคอนโดหรือว่าห้องของคุณเนี่ยนะครับควรจะมีอากาศถ่ายเทนะครับซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยนะครับแข็งแรงขึ้นแล้วก็ในหลักทางฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับการถ่ายเทพวกนี้นะครับของอากาศเนี่ยทำให้ห้องคุณมีพลังงานสูงครับนะฮะไปหาต้นไม้บ้างไปหาธรรมชาติบ้างนะครับจริงๆแล้วนะครับถ้าใครมีบริเวณบ้านก็อยู่ในบริเวณบ้านเห็นเขียวๆนะครับนะฮะอย่าเอาไปสร้างตึกกันซะหมดครับนะฮะกรุงเทพให้มันเหลือต้นไม้ไว้บ้างเนาะนะฮะต่อไปครับหายใจลึกๆรู้ตัวสม่ำเสมอครับนะฮะ เพราะลมหายใจนะครับมันอยู่ที่คุณฮะเพียงแต่คุณหายใจลึกๆสบายใจ นะครับ รู้ตัวสม่ำเสมอเนี่ยจะทำให้ความเครียดของคุณน้อยลงทำให้คุณมีพลังงานมากขึ้นนะครับ อารมณ์ครับอย่างที่บอกไปแล้วครับนะฮะโอ้โหนี่อารมณ์ลบกับทั้งหมดนะครับ นะครับมาถึงอารมณ์นะฮะซึ่งได้กล่าวไปแล้วในบทที่ผ่านมานะครับนะก็คนเราก็มีหลากหลายอารมณ์นะครับอารมณ์ถ้าใช้ดีๆมันก็เป็นเครื่องมือที่ดีในการนำพาเราไปสู่ความสำเร็จนะครับแต่ถ้าใช้มันไม่ถูกต้องมันเอาคุณตายนะครับนะฮะแล้วก็ที่สำคัญมันจะทำให้คุณเครียดโดยที่ไม่รู้ตัว นะครับหลายๆคนเป็นอยู่นะครับ อย่างที่คุณได้เรียนรู้ไปแล้วครับนะในเรื่องของการคิดบวกนะฮะ นะก็ใช้ครับใช้ให้เต็มที่ใช้ให้เป็นอาชีพเลยฮะคิดบวกเป็นอาชีพเลยนะฮะ แบ่งปันความดีฮะเสมอๆนะครับ Facebook นะครับอย่าไปบ่นนะครับก็ส่งต่อความดีไปพูดถึงเรื่องดีๆเรื่องราวดีๆครับนะฮะ พลังงานเนี่ยจะถูกใช้อย่างคุ้มค่านะครับถ้าเกิดคุณอารมณ์ไม่ดีนะครับพลังงานเนี่ยจะสูญเสียไปมากเลยนะครับหลายๆคนนะฮะพอทำงานนะครับแล้วเครียดเนี่ยโอ้โหคุณจะแบบเหนื่อยเร็วมากนะครับแต่ถ้าคุณจัดการอารมณ์ได้ดีนะฮะพลังงานของคุณจะถูกใช้ไปในทางที่สร้างสรรค์ หมายความว่าใช้อย่างคุ้มค่าครับนะฮะแล้วคุณก็จะป่วยน้อยลงครับนะฮะป่วยน้อยลงทุกอย่างจะดีขึ้นนะฮะพอป่วยน้อยลงนะครับคุณก็ใช้เงินน้อยลงเห็นไหมฮะโอเค ออกกำลังนี่ดูสร้างเป้าหมายท้าทาย มนุษย์นี้ชื่อว่าแฟรงค์มาริโนฮะผมชอบโหหุ่นดีสุดยอดนะฮะดูฮะเป็นมัดๆเลยนะครับอย่างนี้สิครับนะฮะเอาให้สะใจนะครับใหญ่ไปผมก็ไม่ชอบอย่างนี้เนี่ยโอ้โหทำให้รู้สึกว่าโอ้โหอยากเล่นมากเลยนะครับนะก็แล้วแต่ครับคุณอยากได้ขนาดไหนคุณเป็นผู้หญิงคุณก็อาจเอารูปผู้หญิงเนี่ยมาสร้างเป้าหมายให้กับคุณรูปผู้หญิงหุ่นงามๆรูปดาราเอามานั่งดูเพื่อโปรแกรมจิตลงไปเพื่อให้มันจำได้นะครับโอเคไหมฮะเอาล่ะ ต่อไปครับวิธีคิดครับเหมือนเดิมครับ บางคนขี้เกียจออกกำลังกายครับคุณก็ต้องสร้างเป้าหมายให้ชัดเจนกับตัวเองครับนะฮะสร้างเป้าหมายที่ท้าทายหาเหตุผลใช่ไหมฮะหาเหตุผลให้หนักพอใส่ลงไปนะครับ มองให้เป็นเรื่องสนุกสนานครับ มองให้เป็นเรื่องสนุกสนานหรือว่าคุณอาจจะสมมุติว่าเป็นเรื่อง ที่ทำแล้วมันดีอ่ะสมมติว่าดีอ่ะนะครับคุณสมมุติเองทั้งนั้นนะฮะคุณอาจจะคิดว่าเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานของคุณก็ได้ถ้าคุณคิดว่านะครับสุขภาพเนี่ยถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นเวลาพักผ่อนหรือเอาเวลามาเล่นจริงๆแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของเวลางานคุณก็ได้ครับนะฮะเพราะว่า ถ้าคุณจะสำเร็จเนี่ยคุณจะต้องสุขภาพแข็งแรงครับเห็นไหมฮะโอเคฮะตั้งเวลาที่แน่นอนวางแผนครับนะฮะให้คำชมตัวเองทุกครั้งที่ออกกำลังกายนะฮะ อันนี้จะให้ไว้สำหรับคนที่ต้องบอกว่าโอ้โหการออกกำลังกายเป็นเรื่องยากโอเคไหมฮะแต่สำหรับคนที่ออกได้อยู่แล้วโอเคเยี่ยมยอดฮะโอเคเยี่ยมยอด เอาละนะฮะ ก็เทคนิคครับหรือว่าการสร้างเหตุผลนะครับให้คุณได้เข้าใจว่าทำไมต้องออกกำลังกายนะครับก็คือบิ้วกล้ามเนื้อเพื่อสร้างโรงงานเผาผลาญพลังงานครับเพราะกล้ามเนื้อของคุณเป็นตัวที่ช่วยคุณเผาผลาญพลังงานคุณจะอ้วนได้ยากขึ้นนะครับถ้าคุณมีกล้ามเนื้อนะครับต่อไปครับ burn เพื่อเอาไขมันออกเนี่ยอย่างน้อย30นาทีฮะอย่างน้อยฮะ30นาทีครับวิ่งปั่นจักรยานนะครับเอาไขมันออกครับให้มัน burn นะครับนะฮะแล้วหน้าท้องจะแบนราบครับนะฮะต่อไปฮะกินอาหารที่ดีครับให้ผลมากกว่าการออกกำลังกายซะด้วยซ้ำไปครับการกินอาหารที่ดีก็หา clean food มากิน อาจจะลดปริมาณข้าวหน่อย บางคนครับที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นนักออกกำลังกายมืออาชีพเลยนะฮะเขาก็จะทานสัก5มื้อนะครับ5มื้อแต่เป็นมื้อเล็กๆเพื่อกระตุ้นการเผาผลาญให้ดีขึ้นครับนะฮะแต่ก็แล้วแต่ครับถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ อาจจะไม่ได้เน้นขนาดนั้นนะครับผมก็แนะนำว่า3มื้อเอาให้ครบนะครับแล้วก็ทานในปริมาณที่พอดีนะครับอย่าเยอะเกินไปและก็อย่าน้อยเกินไปครับนะฮะต่อไปครับการบ้านครับเหมือนเดิมครับ action plan สร้างเป้าหมายที่ชัดเจนให้กับตัวคุณฮะว่าทำไมคุณถึงต้องสร้างกำลังกายขึ้นมานะฮะกำลังกายคุณจะเริ่มจากการออกกำลังกายหรือเริ่มจากอาหารหรือเริ่มจากการทำสมาธิเพื่อสร้างลมหายใจที่ดีก็ได้ครับฮะทุกอันไหนก่อนก็ได้ครับนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่ามันเยอะนะครับค่อยๆทำทีละอย่างนะครับโอเคไหมฮะ หาวันเวลาที่จะลงมือทำครับ ระบุให้มันเหมือนงานประจำครับเหมือนจำเป็นต้องทำครับทำให้เหมือนงานครับ นะครับต่อไปครับอัปเดตตัวเองเสมอๆเช่นการพัฒนาความอึดเช่นวิ่งได้เยอะขึ้นนะมันเป็นการครับสร้างแรงจูงใจให้เราทำมากขึ้นครับน้ำหนักลดลงความชัดเจนของกล้ามเนื้อความสดใสกระปรี้กระเปร่าตื่นมาแล้วสุดยอดเนาะโหความปลอดโปร่งและ อื่นๆอีกมากมายครับพยายามสังเกตและอัปเดตเสมอๆนะครับคุณจะได้เรียนรู้ว่าโอ้โหมันออกแล้วมัน work เว้ยมัน work มันจะเป็นการสร้างกำลังใจให้คุณครับ เอาละครับนะฮะนี่คือบทสุดท้ายนะครับก็ขอให้คุณปฏิบัตินะครับอย่างเต็มที่นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเลือกเอาครับนะผมครับคิม The Power Booster Man นะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับในความมุ่งมั่นของคุณนะครับและนี่คือ7บทที่ผมอยากจะแชร์ให้คุณนะครับมาถึงตรงนี้ครับสุดท้ายแล้วครับขอชื่นชมคุณครับนะฮะที่อยู่กับผมมาถึง7บทด้วยกันนะครับแน่นอนครับ Dance Psychology ของผมครับตัว D นะครับก็คือ Dream นะครับสร้างความฝันตัว A Action นะครับตัว N คือ Network คือการสร้างเพื่อนสร้างเครือข่ายนะครับตัว C Communication การสื่อสารและตัว E ก็คือ Enjoy นะครับคุณได้ไปทั้งหมดละนะฮะตรงนี้ได้ไปทั้งหมดแล้วนะครับที่เหลือครับอยู่ที่คุณต้อง Action และลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ และตัวผมเองครับก็ได้จัดเตรียมนะครับนะฮะสิ่งที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับคุณได้นะครับในระบบของเราไม่ว่าจะเป็นนะครับ partner หรือว่าเขาเรียกว่า community ที่ผมอยู่นะครับทุกคนต่างมีความช่วยเหลือนะครับคุณก็ลองศึกษาแล้วกันนะครับนะถ้าชอบก็มาร่วมกันนะครับแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเราเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเหมือนเดิมเจอกันได้ครับที่ Facebook ของผมนะครับนะผมก็จะให้ลิงก์ไว้ข้างล่างละนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ